ยังหมอบเลยเฟนนับห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เคล่าเก่งมากหนึ่งสองผมลองเฉยนะเคล่าคอย เก่งมากไม่ นี่กี่เดือนอะ จะสี่เองครับแสดงว่าสามกว่าเองแสดงว่าพอเห็นช่องว่างอะที่ผมไม่ได้ fix ไม่ได้ control อะหนีนะ ไอ้นี่ไม่ธรรมดานะเพราะธรรมดาเวลาเขายอมยอมผมอะสมยอมเสร็จปุ๊บส่วนมากผมจะสามารถสี่ด้านได้ flow เลยก็ถือว่าไม่ธรรมดาตัวนี้ถือว่าโจทย์โจทย์ไม่ธรรมดาพี่แต่ก็ไม่ได้แบบก้าวร้าวไม่ได้ออกเชิงแบบก้าวร้าวทำให้เรากลัวอะไรเงี้ยแต่ไปแบบหูทนลมใจกล้าแบบหูทนลมอะไรเงี้ย เคล่าคอย ไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลย เคล่าคอย เก่งมากเคล่าคอย เอาละแพ็ก เก่งมากลูกเคล่าคอย เก่งมากครับเคล่าคอย เก่งมากลูกเคล่าคอยไม่ แต่จริงๆคำว่าไม่ตอนนี้เขาไม่รู้หรอก ดูขาหลังนะครับนี่คือแบบ stack stack คืออะไรนี่ point มั่นใจมาก body language ออก อ่าแต่ถ้ามุดตกแรงกว่านี้ปุ๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะหลบที่ศาลาแป๊บนึงนะครับเรียกเรียกชื่อเคล่าไปหาพูดก่อนนะเคล่ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยไปเอาเลย
เคล่า มา
ชมถึงตัวชมเก่งมาก
เคล่าเก่งมาก
ผมขอเสียบก่อน <laughs> ผมอยากรู้ว่าถ้ามุดทนผมเป็นศูนย์ผมลองกับเจ้าเคล่า เคล่าจะตอบอะไรถ้าผมทำได้เร็วกว่าหมายถึงว่า complete ได้เร็วกว่าแสดงว่า น้องเฟรน spoil หรือตามใจอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวเยอะ
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy คือหมามันเฉลยหมดทุกอย่างอะพี่ถ้าแบบดูพอดูออกดูเป็นอะมันเราจะเห็นเลยว่าโจทย์โจทย์เนี่ยมันคือโจทย์หนึ่งเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ห้าสมมติโกลเด้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมอะผมจะแบ่งเป็นสิบระดับด้วยซ้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบไม่ต้องเรียนอะตะคอกมันสองทีหรือแกล้งร้องโอ๊ยเจ็บเลิกหมาบางตัวพอพอมันเป็นโจทย์เบอร์ห้าถึงเบอร์แปดขึ้นมาครับเราร้องวิธีเดียวกันคือร้องเจ็บอะ มันจะมองเราโอ๊ยอ่อนแอว่ะหรือบางบางตัวครับแค่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยบางตัวแบบ <coughs> สนุกขึ้นอีกมันเราต้องดูโจทย์นะพี่หมาหัวอ่อนแข็งมันมีผลของความยากด้วยนะหมาบางตัวบอกอู้ไม่ต้องไปเจอครูหรอกถูกแสดงว่าหมาตัวนั้นหัวอ่อนสั่งสองทีสอนสองทีก็ไม่กล้าแล้วอันเนี้ยดูดิดึงดึงแล้วดึงอีกก็ยังแบบจังหวะหนึ่งคือ silent command นะครับอย่างที่บอกคือจังหวะหนึ่งสองสามน้องหมาตอบสี่ถ้าเคยเห็นคลิปนะครับถ้าสั้นๆง่ายๆกระชับเข้าใจไวน้องหมาจะเห็นภาพว่าเขาไม่ได้แข็งแรงกว่าน้องเฟรนเลยคือแสดงว่าเสียงสองตลอดเวลาแต่เฟรนไม่ยอมอันนี้แสดงว่าเป็นภาพใหม่ที่เขาเห็นว่าน้องเฟรนอ่ะไม่เคยทำนะน้องหมาบอกผมเหมือนกันนะภาษาร่างกายเราพร้อมพลังงานเราพร้อมตัวน้องหมาพร้อมเราค่อยเริ่มด้วยการสตาร์ทกับหลังหันนะครับเวลาเวลาสตาร์ทครับสอนให้เขามีสติคนชุมตลอดเวลากระชับง่ายแต่ Impact โอเคไหม ไม่ต้องเรียกไปเลยพาน้องไปเลยช้าๆลูกในจังหวะที่หนูมั่นคงและมั่นใจลูกไม่ต้องรอไม่ต้องเดินช้ารอเขามั่นใจ น้องหมาเขาจะจับสัญญาณคลื่นได้ทดสอบเราอะเออแต่เนี้ยเนี่ยเนี่ยกว่าจะเนี่ยกว่าจะ calm down แต่ calm down ได้แป๊บเดียวมันก็เดินอะ ตัวเนี้ยพี่เลี้ยงด้วยความรักไม่ได้นะ เพราะว่าเขามองมองพูดพี่เราเลี้ยงด้วยความรักอะมันจะกลายเป็นว่าเราเราไม่ได้ protection สถานะของเราอะ น้องหมาจะเห็นความอ่อนแอคือมันจะกลายเป็นว่าอ๋ออ่อนแอเหรอการ spoil ของเราหรือการที่ตามใจเขาเพราะรู้สึกว่าเรารักเขาหรือเขาเป็นลูกหมาเนี่ยนั่งละนั่งหมอบลูกเฟนเอาน้องหมาไปก่อนนะ แป๊บเดียวรู้สึกไว้ใจเราอะครับต่อให้เกิดขึ้นอะไรผลกระทบอะไรก็ตามนับห้าในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมลูกหัว
เคียร่าเก่งมาก
ถูกหนึ่งสอง double lock เจล่าคอยขยับ
เคียร่าคอย
กลับ ชม
เคียร่าเก่งมาก
พอแค่นี้อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนจับสายสั้นๆนะลูกสายสั้นๆนะเดี๋ยวถ้าพี่เขาเดินผ่านไปปุ๊บเรียกชื่อและชมหนึ่งทีให้ผมเลย
เคียร่าเก่งมาก
พอ เรียกชื่อและชม
เคียร่าเก่งมาก
เรียกชื่อและชม
เคียร่าเก่งมาก
ถามว่านี่คืออะไรครับแคปเหตุการณ์ให้เขาเรียนรู้ว่าถ้ามีคนเดินผ่านเธอนั่งเฉยๆอยู่ในท่า standby ได้ราคาจากน้องเฟรน นั่งหมอบลด defense นั่งคือการลดการป้องกันหมอบแสดงว่ายิ่ง chill เราจะมองเป็นวิต่อวิเวลาเราฝึกหมาด้วยวิธีของผมนะมันจะเป็นเชิงบวกเชิงบวกคืออะไรเชิงบวกไม่ได้แปลว่าให้ขนมเชิงบวกต้องเข้าใจว่าเชิงบวกทำยังไงก็ได้ให้น้องหมารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมั่นคงและปลอดภัยโดยที่เราส่งทรายลงไปว่าเทล่าเก่งมากนั่นคือรางวัลที่เราให้เขาแล้วครับเราจะส่ง relationship ลงไปว่าไม่ต้องคิดเอง เดี๋ยวฉันจะบอกเธอเองว่าอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่ในหนึ่งเหตุการณ์ที่พี่เขาเดินไปเนี่ยถ้าเราแบ่ง layer เป็นเปิดกลางปิด แต่ถ้าเราเป็นคนที่สามารถแบ่ง layer ได้กระชับมาก คุณสามารถในที่เขาเดินตะเกียครับ ตามหลักแบ่งได้เจ็ดส่วนเลยนะให้เขายิ่งมั่นใจว่าอ๋อถ้าคนลักษณะนี้อายุประมาณนี้เดินท่าท่วงท่าอย่างนี้ถ้าฉันไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยได้ราคาเหรอสิ่งที่เราอยากให้ได้ครับให้เขาคิดแล้วเชื่อก่อนว่าการที่เขามีสติกับเราก่อน นั่นเป็น priority แรก กัดเลียทับพิงคือการข่มแต่เกี้ยเขาชิงเขาทับขาใช่ป่ะตอนแรกเกี้ยผมกำลังจะบอกว่าให้น้องเฟรนถอยแต่อันเนี้ยน้องเฟรนไม่ต้องถอย ส่วนแรกคืออะไรครับเก็บให้หมดทุกรายละเอียดสุดที่บ้านเขาอาจจะเคยกัดแขน กัดกางเกงหรือทำอะไรไม่ดีครับเราจะเอาท่านี้นะครับเป็นตัวแก้ใช้ฟันกับพี่อ่ะกัดรองเท้ากัดอะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่า behave อย่างเงี้ยหรือพฤติกรรมตัวเนี้ยไม่ถูกต้องสำหรับบ้านเรา ผิดหนึ่งครั้งโดนจับฝึกหนึ่งที bad attention การกระทำที่แย่ดันได้ราคาได้ราคาคืออะไรก็เราต้องห้ามไม่ให้ของเสียหายแต่น้องหมารู้สึกว่าอ๋อวันนี้หนึ่งชั่วโมงไม่มีใครยุ่งกับฉันเลยเฮ้ยป๋านั่งอยู่นู่นว่ะ พี่แค่แบบอาจจะไม่ได้เดินดุนะแค่ตะโกนเรียกชื่อเขาอะ เฮ้ยทำอะไรอย่างเงี้ยได้ราคาหมดอ่าเห็น eye contact ไหมครับ eye contact ตัวนี้ครับเกิดจากท่าฝึกถามว่าทำไมเกิดจากท่าฝึกเพราะเขาเราไม่ให้เขาคิดเกินกรอบเขามีหน้าที่โฟกัสกับน้องเฟรม